สวัสดีครับ ชาวราศีพฤษภครับที่มาเจอคลิปนี้ครับ คุณอาจจะถูกดึงดูดนะครับ ให้มารับฟังนะครับว่าดวงของคุณในครึ่งปีหลังพลังงานครึ่งปีหลัง 2024 นี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะครับ ก็ฟังได้หมดนะครับ เป็นแนวทางเป็นการไกด์ไลน์นะครับ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆคนที่มาเจอคลิปนี้ครับ ดวงของคุณ ครึ่งปีหลัง 2024 นี้ เป็นอย่างไรพลังงานเป็นอย่างไรสิ่งดีๆใดอะไรจะเข้ามาบ้างการเตือนนะครับต่างๆ Sun in Cancer ครับหมายเลข4 Home Focus on your home and love ครับ โฟกัสที่บ้านที่ตัวคุณนะครับ ที่ความรักนะครับ Eclipse in Capricorn นะครับ New Direction ครับ Re-evaluate Success ครับ มันเหมือนกับว่ามันจะมีเส้นทางใหม่ๆเปิดขึ้นมาสำหรับคุณ แล้วก็มี Eclipse in Virgo ครับ พลังงานของราศีกันย์ Reorganization ครับ Choose duty and responsibility carefully ในพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยสำหรับชาวราศีพฤษภผมรู้สึกว่ามันมีความหลากหลายมากๆมีความหลากหลายทางพลังงานบางคนในครึ่งปีหลังคือช่วงเวลาของการให้ความสำคัญกับบ้าน ช่วงเวลาของการให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเอง ในเรื่องราวของโลกภายในหรือบ้านภายในจิตวิญญาณความสงบ เพราะว่าพลังงานของพฤษภเป็นพลังงานของธาตุดินที่แสดงออกถึงความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ แต่ในภายในในโลกภายในหรือจิตใต้สำนึกบางอย่างของคุณ เรื่องการเงินคุณอาจจะมีความกังวลนะครับ อาจจะมีความคิดมากอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันคือสิ่งที่คุณอาจจะต้องปรับหรืออาจจะเข้าไปรับผิดชอบในสภาวะ ของความกลัวความกังวลต่างๆเหล่านั้น Reorganization ครับ Choose duty and responsibility carefully เนี่ยมันอาจจะเป็นการหาสมดุลในชีวิตของคุณนะครับ หาสมดุลนะครับ หาเขาเรียกว่าหาความผ่อนคลายในชีวิตของคุณก็ได้ ในหมายเลข4ครับขึ้นมาเนี่ย Sun in Cancer นะครับ มันเป็นพลังงานของธาตุน้ำเนาะพูดถึงอารมณ์ จิตใจ จิตวิญญาณ มันคือช่วงเวลาของการที่โฟกัสที่ความรู้สึกของคุณ โฟกัสที่เฮ้ยคุณอยากจะทำอะไรมากที่สุดนะครับในเป้าหมายของคุณ โฟกัสในพลังงานของการดูแลครอบครัว ดูแลบ้าน ดูแลคนรัก ดูแลสิ่งที่รักนะครับ อาจจะเป็นน้องสัตว์ต่างๆที่คุณเลี้ยงก็ได้ หรือมันคือช่วงเวลาของการมองภาพใหญ่ๆในการสร้าง ครอบครัวสำหรับบางคนหรือมันคือช่วงเวลาที่คุณเห็นภาพใหญ่ๆว่าเฮ้ย เป้าหมายในอนาคตของคุณน่ะคืออะไรนะครับแล้วคุณจะเลือกตัดสินใจเส้นทางเพื่อไปถึงเป้าหมายในอนาคตของคุณอย่างไรดังนั้นมันเหมือนกับว่ามันต้องเลือกมันต้องตัดสินใจอย่างรู้ตัวทั่วพร้อมเหมือนกันมันอาจจะเป็นในลักษณะพลังงานของการ เขาเรียกว่าความเจริญรุ่งเรืองหรือ movement นะครับย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย เรโนเวทบ้านใหม่แต่งบ้านใหม่ต่อเติมบ้านใหม่หรือย้ายจากบ้านไปอยู่คอนโดย้ายจากที่นี่ไปอยู่ที่ใหม่นะครับย้ายจากต่างจังหวัดไปอยู่ที่อื่นย้ายจาก ประเทศไทยไปต่างประเทศประเทศนั้นย้ายไปนู่นอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะมีเป้าหมายแบบนี้เกิดขึ้นมาสำหรับชาวราศีพฤษภก็ได้ในครึ่งปีหลังมันอาจจะเป็นพลังงานของการเตรียมพร้อมก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นพลังงานในเรื่องราวของ สภาวะอารมณ์ที่ รู้สึกต่อครอบครัวคนที่บ้านนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ดีบางคนก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีเนาะที่มันอาจจะเป็นการทดสอบคุณว่าเฮ้ยคุณจะ ตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตต่อไปอย่างไรนะครับในลักษณะประมาณนี้มันคือช่วงเวลาดีๆในครึ่งปีหลังมันคือช่วงเวลาที่ คุณ เขาเรียกว่าได้อยู่กับตัวเองได้ทบทวนตัวเองได้มีไอเดียนะครับว่าเฮ้ยจะต่อยอดตัวเองอย่างไรจะจัดการกับชีวิตอย่างไรหรืออีกอย่างนึงมันคือ ถ้าในทางจิตวิญญาณมันอาจจะเป็นในลักษณะของการพัฒนาสัญชาตญาณของตัวคุณเนาะว่าเพราะว่ามันมีการตัดสินใจหรือมันมีการเลือกขึ้นมาด้วยนะครับในเส้นทางของคุณนั่นเองครึ่งปีหลังนี้ แล้วก็ ในหมายเลข34นะครับ Capricorn เนี่ย New Direction นะครับมันคือเส้นทางใหม่เปิดออกมันอาจจะเป็นการที่คุณอาจจะเปลี่ยนงานปรับเปลี่ยนงาน เปลี่ยนลักษณะงานก็ได้หรือทำงานรูปแบบเดิมอยู่เปลี่ยนลักษณะรูปแบบการทำใหม่ มันเหมือนกับว่ามันมีสัญญาณดีๆเกี่ยวกับงานอะ เกิดขึ้นมาสำหรับคุณ นะครับ มันอาจจะเป็นพลังงานในลักษณะของ ย้ายงานแล้วดีขึ้นนะครับไปทำงานที่ไม่ได้อยู่บ้านนะครับแบบห่างไกลบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับหรือมันมีประสบการณ์ของการเติบโตนะครับขึ้นมาสำหรับคุณนั่นเองมันให้ความรู้สึกของความสำเร็จอะ เกิดขึ้นมาด้วยนะครับความรู้สึกความสำเร็จการรู้สึกชื่นชมยินดีดังนั้นคุณจะไปถึง ในครึ่งปีหลังอะคุณวางเป้าอะไรไว้ที่มันเป็นเป้าในระยะแบบ6เดือนของคุณอะมันมีแนวโน้มที่จะได้มากๆนะครับในลักษณะประมาณนี้ แล้วก็ มีอะไรอีกนะครับ มันเป็นไพ่จุดเปลี่ยน Eclipse นะครับมันคือไพ่จุดเปลี่ยนการทำใหม่นะครับหรือ มันอาจจะพูดถึงในเรื่องราวของ วินัยในการทำงาน วินัยในตัวเองก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้เนาะ มันคือการทำใหม่ มันคือการให้ความสนใจกับสุขภาพร่างกาย อาหารการกิน หรือคุณภาพชีวิตการเป็นอยู่ที่มันเป็นรูทของคุณนะครับ หรือจักระฐานรากของคุณเนี่ย การงาน การเงิน สุขภาพอะไรแบบนี้ มันเหมือนกับว่าให้ความสนใจกับเรื่องราวที่มันเป็น ธาตุดินมากขึ้น อาหารที่ดีมากขึ้น ดื่มน้ำให้เยอะมากขึ้น พัฒนาอารมณ์อยู่ในอารมณ์บวกมากขึ้นนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งคือ รูทีนการทำงานของคุณอาจจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ได้ ถ้ารูทีนการทำงานของคุณแบบ คุณรู้สึกว่ารูทีนของคุณมันก็เป็นรูทีนอะ ผมรู้สึกว่างานมันเป็นรูทีนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานของตัวเอง หรือคุณเป็นเจ้าของกิจการหรืออะไรก็ตาม มันเป็นรูทีนหมดเลยครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณ จะให้ความรู้สึกอย่างไรกับงานของคุณแบบไหนมากกว่านะครับ ในลักษณะประมาณนี้ มาดูเพิ่มเติมนะครับว่าชาว ราศีพฤษภลัคนาพฤษภครับ ครึ่งปีหลัง discomfort ครับ มันเหมือนกับว่า มันคือการหาหนทางลู่ทางสำหรับบางคนด้วยนะครับ มันเหมือนกับว่าที่ที่คุณไม่สบายใจอ่ะ คุณปรับมัน ปรับเปลี่ยนมันให้มันสบายใจมากขึ้น มันเหมือนกับว่าอาจจะมีบททดสอบอะไรบางอย่าง มันอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ได้ดั่งใจคุณบ้างอะไรแบบนี้ แต่ถ้าคุณจัดการมัน ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย คุณต้องรับผิดชอบตัวคุณอะแบบ 100% อะ แล้วคุณรับผิดชอบชีวิตของคุณด้วยความรู้สึกว่ารักชื่นชมยินดีกับชีวิตของคุณเนี่ย ในครึ่งปีหลังมันมีแนวโน้มที่จะช่วยเสริมพลังงานของคุณ การช่วยเสริมพลังงานของคุณนะครับ ในครึ่งปีหลัง เนี้ยสำหรับชาวพฤษภผมรู้สึกว่าคือ ความอดทน นะครับ ความอดทนแล้วก็พลังงานบวกในตัวเอง ขอดูเพิ่มเติมนะครับ ในไพ่ทาโร่ ชาวราศีพฤษภ ชาวลัคนาพฤษภ ครึ่งปีหลัง ไพ่นี้ออกมานะครับ ไพ่ Tower นะครับ กับหัว มี Two of Coins 2เหรียญ 2เหรียญเนี่ยคือหาจุดที่มันสมดุลนะครับ ไพ่ Justice ครับ Justice ก็คือการ balance emotional and physical ของคุณ ก็คือ balance การกระทำนะครับ ในการกระทำของคุณในการ take action ในด้านกายภาพหรือในการแบบการใช้ชีวิตของเราอะ คุณลุยเต็มที่ในงาน แต่ในสภาวะจิตใจ สภาวะอารมณ์มันอาจจะมีความเครียด มันมีความกดดัน คุณอาจจะกดดันตัวเองมากจนเกินไป หรือคุณอาจจะแบบขี้เกียจมากจนเกินไปอะครับ หรือคุณอาจจะแบบเลื่อยเปื่อยมากจนเกินไป หรือคุณอาจจะแบบ strict กับบางอย่างมากจนเกินไปอะครับ มันก็คือการหาสมดุลให้เจอนะครับ สมดุลการใช้เงิน สมดุลการบริหารจัดการการเงินเก็บเงินอะไรแบบเนี้ย มันเหมือนกับว่าครึ่งปีหลังอ่ะมันคือช่วงของการฝึกที่จะ balance ชีวิตของตัวคุณในทุกๆด้านนะครับ มี The Magician ด้วย แบบทำงานคุณก็ลุยเต็มที่ในการทำงาน แต่แบบมันไม่ได้แบบ ไม่ได้เคร่งเครียด ไม่ได้ตึงเครียด หรือแบบไม่ได้กดดันตัวเองมากจนเกินไป บางคนคือแบบบ้างานมากๆ ทำงาน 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 แต่ไม่สนใจสุขภาพ ไม่ได้ออกกำลังกาย หรือบางคนแบบ ไม่เอาอะไรเลยกับงานอะรู้สึกท้อเหนื่อยอะไรแบบเนี้ยเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการหาสมดุลให้มันเกิดขึ้น เมื่อคุณสมดุลตัวเองได้ balance พลังงานได้ครับ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ flow เองนะครับ ครึ่งปีหลังนะครับเป็นอย่างไร The Wheel of Fortune ครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ย จุดเปลี่ยน turning point หรือการ เปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง ปรับเปลี่ยนรูทีน รูปแบบชีวิตใหม่ บางคนอาจจะตื่นสายเนาะ เปลี่ยนมาตื่นเช้าแล้วลองทำนั่งสมาธิ ลองปรับในตอนเช้าของคุณ รูทีนในตอนเช้าของคุณแบบ นั่งสมาธิ อ่านหนังสือนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบ ทำอาหารทานดีๆอะไรแบบเนี้ยนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นนอนดึกเนาะ ลองเปลี่ยนวิธีการนอนใหม่ เพื่อให้มัน มีคุณภาพที่ดีมากขึ้น หรือบางคนตื่นเช้ามานะครับ ในการเริ่มวันในการตื่นเช้ามาของคุณ คุณรู้สึกว่าวันนี้เบื่อจังเลย วันนี้แบบรู้สึกไม่ดีจังเลย ไม่อยากไปทำงาน เนี่ย มันอาจจะเป็นการแค่ปรับเปลี่ยนนิสัยหรือพฤติกรรมบางอย่าง มันก็ส่งผลต่อรูปแบบชีวิตของคุณแล้ว หรือมันอาจจะเป็นปรับเปลี่ยนรูปแบบการลงทุนนะครับ หรือรูปแบบการออมใหม่ เอาไปลงทุนในอะไรที่มันต่อยอดมากขึ้นนะครับ อะไรแบบนี้ หรือการใช้เงินที่มันเยอะเกินตัวคุณก็ปรับนะครับ แบบตามทันการใช้เงินของตัวเองนะครับ The Wheel of Fortune มันไม่ใช่แค่เป็นการเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนอะไรแบบนั้น แต่มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆ แต่มันสม่ำเสมอ มันก็ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนได้เหมือนกัน ครึ่งปีหลังนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ เนี่ย Tower มากับ The Wheel of Fortune มาด้วยครับ ผมรู้สึกว่า ในครึ่งปีแรกชาวพฤษภอาจจะเจออะไรที่หนักหน่วง สถานการณ์ที่หนักหน่วงนะครับ แบบคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยโทษโชคชะตาแบบ อะไร กับคุณอะไรแบบเนี้ย แต่ผมรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณ คือถ้าคุณมัวแต่มอง ถ้าคุณมัวแต่โทษโชคชะตาหรือโทษสิ่งอื่นภายนอกอะแต่ถ้าคุณไม่กลับมาสำรวจภายในบ้านภายใน mindset ของคุณ ความรู้สึกของคุณ ความคิดของคุณอะ คุณก็จะโทษสิ่งอื่นไปเรื่อยๆอะแต่เนี่ย คุณคือคนรับผิดชอบชีวิตของตัวคุณ ดังนั้นคุณต้องกลับมาดูก่อนว่าพลังงานของคุณมันเป็นแบบไหนแล้ว มันส่งผลต่อปัจจุบันของคุณอย่างไรนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ ดังนั้นในครึ่งปีหลังมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นมา อย่างที่ผมบอกมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันด้วยนะ แต่มันเป็นเหมือนการย้ายจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งที่ดีกว่า จากพลังงานลบไปสู่พลังงานที่ดีกว่าอะไรแบบนี้ Four of Wands นะครับFour of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกถึงความสุข ความมั่นคงนะครับ ความเบ่งบาน คือช่วงเวลาของความสดใสของชีวิตอาจจะพูดถึงได้ว่าในครึ่งปีหลังสำหรับบางคนมันอาจจะเป็นการมีสัญญาณข่าวดีเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองชัยชนะ นะครับ ในเรื่องราวของบางคนอาจจะเป็นคดีมีคดีความหรืออะไรบางอย่างที่คุณอยู่ในช่วงของการกระบวนการเนาะแล้วอาจจะมีสัญญาณข่าวดีก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นสัญญาณดีๆเกี่ยวกับการงานที่คุณไปส่งใบสมัคร หรือคุณอาจจะ เอ้ยลองไปต่างประเทศดูไหมนะครับ แล้วคุณเตรียมตัวอะไรแบบนี้มันอาจจะมีสัญญาณดีๆเหล่านั้นขึ้นมาก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นสัญญาณของความรักความสัมพันธ์นะครับ สัญญาณของการมั่นหมายนะครับ สัญญาณของ การคลอดบุตรอะไรแบบนี้นะครับ หรือได้ฤกษ์นะครับ วันแต่งงาน วันบวชอะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มี6ไม้เท้าครับ Victory ความสำเร็จ ไพ่6ไม้เท้าคือไพ่ของความสำเร็จ แต่ความสำเร็จมาพร้อมกับความพยายามความมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็การลุยให้เต็มที่ Ace of Swords ครับ 8ดาบ แล้วก็มี High Priestess นะครับ ใต้สำรับของคุณ High Priestess ขึ้นมาคือความกังวลใจเหมือนกันเนาะ อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของเซนส์สัญชาตญาณนะครับ หรือญาณหยั่งรู้ในตัวคุณด้วยนะครับ ครึ่งปีหลังนี้ผมรู้สึกว่ามันคือการปรับเปลี่ยนรูปแบบอะ ไม่รู้เป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรนะ แต่มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการเปลี่ยน direction ใหม่ มันคือการแบบคุณอาจจะต้องผลักดันตัวเองมากขึ้น หรือคุณอาจจะต้องกระตุ้นตัวเองมากขึ้น ให้มีไฟมากขึ้น ให้มีความกระตือรือร้นมากขึ้น หรือให้มีความขยันมากขึ้น หรือให้มีความภาคเพียรมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าทิศทางการเงินของคุณน่ะดูดีอยู่นะ มันมีกระแสการเงินเข้ามาอยู่นะครับ แต่มันก็จะมีกระแสการเงินออกไปจากการใช้จ่าย จากการเปย์ความสุข จากการซื้อความสุขให้กับตัวคุณเองนะครับ มันมีแนวโน้มของเงินที่ออกไปจากความสุขการท่องเที่ยวนะครับ หรือการลงทุนในตัวเองก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณมีไอเดียที่แบบ เอ้ย ฉันจะทำอาชีพเสริมอะไรดี ทำอาชีพเสริมนั่นนี่ดีไหม ทำได้เลยครับ มันมีช่องทางการเงินให้กับคุณเข้ามาอีก1ช่องทาง หรือบางคนอาจจะเป็น3ช่องทาง 4ช่องทางก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่า มันมีคำว่า new direction ขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะมีแนวโน้มสำหรับบางคนที่มีโอกาสเติบโตในอาชีพการงานนะครับ หรือ มีชื่อเสียง ในอาชีพการงาน ชื่อเสียงคือถ้าคุณทำคอนเทนต์หรือเป็นคนที่อยู่ในโลกออนไลน์อะไรแบบเนี้ย คุณมีช่องมีอะไรแบบเนี้ย มันมีโอกาสที่คนจะรู้จักคุณมากขึ้น หรือคุณอาจจะมีธุรกิจที่ เป็นที่โด่งดัง มีคนรู้จัก มีลูกค้ามากขึ้นนะครับ ก็ได้ในลักษณะประมาณนี้ ไพ่ The Magician มานะครับ คือทุกๆ skill ทุกๆทักษะนะครับ ที่คุณมีเนี่ย เอามาต่อยอด เอามาพัฒนานะครับ ต่อ ในงานถามว่าในงานในรายละเอียดของงานหรือธุรกิจอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะมีเรื่องราวที่น่าปวดหัวนะครับหรือเรื่องราวที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณบ้างเนาะแต่ผมเชื่อว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยคุณจะจัดการอะไรต่างๆได้อย่างที่ไพ่ ราศีกันขึ้นมานะครับ เลือก คุณเลือกได้ครับเลือกที่จะรับเรื่องเครียดๆหรือรับเรื่องที่ดีเลือกที่จะปล่อยวางความเครียดหรือเลือกที่จะเก็บมันไว้อะไรแบบเนี้ยคุณเลือกได้หมดเลยนะครับ ครึ่งปีหลังนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อย ชาวราศีพฤษภ Commitment ครับไพ่ Commitment เนี่ยเหมือนการเซ็นสัญญาหรือการเจอกันของบางสิ่งบางอย่างนะครับมันอาจจะเป็นลักษณะงานที่ได้รับการเซ็นสัญญาหรือสัญญาว่าจ้างอะไรแบบนี้หรือสัญญาเกี่ยวกับการดีลการขายนะครับหรือการตกลงปรงใจเกี่ยวกับสิ่งดีๆนะครับการตกลงปรงใจเกี่ยวกับสิ่งดีๆนี้มันก็กว้างเนาะมันอาจจะเป็น งานอาจจะเป็นความสัมพันธ์นะครับอาจจะเป็นการที่คุณสัญญากับตัวเองว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในด้านไหนๆอะไรแบบเนี้ยแล้วเมื่อคุณทำได้ครับคุณก็ให้รางวัลตัวเองบ้างนะครับ ขอดูนะครับ พลังงานชาวราศีพฤษภครึ่งปีหลัง Finding Sanctuary ครับ Opening to your spiritual source ครับ ไพ่ใบนี้คือการแบบกลับเข้ามาสู่ความสงบอะกลับเข้ามาสู่บ้านภายในเนี่ย ในความสงบภายในในเรื่องราวของจิตวิญญาณในเรื่องของ self awareness ในตัวเองอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะทำให้คุณค้นพบความสงบเมื่อคุณเกิดความสงบ ในจิตของคุณในชีวิตของคุณมันก็ คือพลังงานดีอ่ะมันก็จะไปดึงดูดกับสิ่งที่ดีๆนะครับเข้ามา Choosing your path ครับ all is possible ครับการเลือก ค่อนข้างที่จะมั่นใจมากๆครับว่าชาวราศีพฤษภสำหรับบางคนคือการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ Choosing your path เนี่ยมันคือการตัดสินใจว่า มันเหมือนอัศวินนะที่ต้องตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไปดีจะทำหรือไม่ทำดีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้รับคำตอบจริงๆอ่ะ คำตอบที่ confirm คุณได้มากๆเลยนะคือ High Priestess คือ เสียงภายในคุณถามไปเลยครับกับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าฉันตัดสินใจสมมติคุณจะไปต่างประเทศเนาะ ฉันจะไปต่างประเทศดีไหมคุณลองฟังสัญญาณครับถ้ามันเป็นความรู้สึกว่าแบบสบายๆไม่ได้แบบกังวลอ่ะมันอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้นะครับที่แบบเอ้ยคุณควรไปหรือการตัดสินใจฉันจะขยายธุรกิจดีไหม คุณลองฟังดูบางทีมันอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบ ไม่สบายใจมันเป็นสัญญาณไฟเขียวไฟแดงอะไรแบบนั้นลองจับดูอะครับ บางทีเขาจะบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดตอนนี้เลยนะครับให้ฟังตัวเองมากกว่านะครับให้ฟังเสียงตัวเองมากกว่า คือบางทีคุณปรึกษาคนอื่นอ่ะมันอาจจะแบบเสียงเยอะแยะอะไรแบบเนี้ยหรือแม้แต่การมาดูไพ่ก็ตามอ่ะมันอาจจะแบบ สร้างความสับสนให้คุณก็ได้ดังนั้นสิ่งที่ผมแนะนำเลยในฐานะนักอ่านไพ่คือถามกับตัวเอง confirm กับตัวเองนะครับหรือ ฉันจะลงทุนในตัวนี้ดีไหมนะครับ ลองถามตัวเองดูนะครับอ๋อ it's possible เนี่ยนั่นแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้หรือเป็นจริงได้สำหรับคุณดังนั้น ผมรู้สึกว่าชาวพฤษภเนาะถ้าคุณแบบอยากจะทำอะไรที่ดีต่อชีวิตของคุณคุณทำได้เลยนะครับ ขอดูเพิ่มเติมมีอะไรบ้าง มันเหมือนสัญญาณการเริ่มต้นดีๆกำลังแบบ เปิดออกนะครับอย่าปิดตัวเองนะครับอย่ากักขังตัวเองนะครับ เราก็มีเนี่ยครับไพ่ภาระเนาะไพ่ภาระมันเหมือนกับว่าคุณทำแล้วคุณทำอะไรคุณก็ได้ มันเหมือนกับว่าคุณทำเยอะคุณได้เยอะนะครับในเนื้องานแต่แน่นอนว่าอะไรที่คุณแบกรับอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันหนักคุณวางมันลงนะครับแล้วก็มีคำว่าครูใหญ่ต้องบอกว่ามันมีสัญญานะครับของเงินตำแหน่งนะครับเงินจากตำแหน่งหรือการขึ้นสู่ตำแหน่งที่ได้เงินเดือนการปรับฐานเงินเดือนหรือได้เงินนะครับจากอาชีพได้เงินตำแหน่งนะครับที่มันมากขึ้นก็ได้หรือ ถ้าคุณไม่ได้ทำงานที่มันเป็นเงินเดือนอะ คุณขายของคุณทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามคือยิ่งคุณทำมากคุณยิ่งได้รับรายได้มากนะครับในลักษณะประมาณนี้เลยเนาะก็น่าจะครบถ้วนนะครับผมไม่อยากจะให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับก็ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันอึดอัดไม่สบายใจลองพาตัวเองไปสู่ อะไรดีๆดูบ้างนะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับขอบคุณครับ